เอาแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเป็นเด็กบริการร้านพิซซ่านะครับผมในเกม Good Pizza Great Pizza นะครับผมพิซซ่าที่ดีพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมแปลไทยตรงตัวมาก chapter เกมไป ร้านเปิดแล้วโอ้โหร้านแม่งโคตรเล็กเลย เทียบกับ โอ้โห โอ้โหร้านคู่แข่ง อยู่ข้างฝั่งตรงข้ามเลย ร้านเขาไม่อย่างเถื่อน เฮ้ยร้านพิซซ่าอย่างหนึ่งเหรอ พยายามที่จะ ทำให้สถานที่ของฉันเป็นขยะหรือไงเนี่ยรู้เปล่าว่าแกทำอะไรอยู่น่ะ เออรู้ เฮ้อน่าสมเพชจริงนะเพื่อนเลย ไหนดูซิว่า นายทำชีสแบบปกติได้หรือเปล่าแค่หั่นเป็น6ชิ้นๆด้วยซอสแล้วก็ชีสน่ะ ไหน อย่างแรกเลยทำแป้งขึ้นมาโอเค โอ้ยเต็มแป้งอย่างนี้เหรอจากนั้นก็ใส่ซอส อ๋อวัตถุดิบนี่เสียเงินด้วยโอเค ใส่ซอสลงไปนะ อ๋อให้โอ้มึงถ่ายอย่างนี้เลย โอเคทำแบบเดียวกับชีสนะโอเคใส่ชีสลงไป อ้าวชีสพอยัง อ๋อแล้วก็เอานี่ วางใส่อ๋อ <laughs> เพลงมึงแบบโคตรเร้าใจ แล้วอะไรต่อ ผ่านแล้วนะแล้วก็ อ๋อหยิบขึ้นมาโอเคแล้วก็หั่น โอ้ต้องโอ้โหต้องการระยะด้วย โอเค ชิบหายแล้วแม่ง <laughs> โอ้แล้วแม่งอยู่ฝั่งขวาด้วยโอ้ย โอเคจากนั้นก็เอาใส่นะเดี๋ยวมึงถือมาทั้งอันได้ไง ได้ข่าวหั่นไม่ใช่เหรอ โอเคได้พิซซ่าหน้าชีสนะโอเคส่งไปเลย เฮ้อ perfect นี่เป็นพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย นายไม่วันเป็น master แห่งพิซซ่าดอกนะโอ้โหดูมัน ผมต้องการพิซซ่าครับแต่ว่า อย่าใส่อะไรที่มันแฟนซีลงไปนะแค่ซอสกับชีสก็พอนะ โอเค มาแป้ง โอเคใส่ซอสเดี๋ยวนะ ใส่ซอสขึ้นมาใส่ โรยเต็มหน้าโอเคจากนั้นก็ใส่ชีส โอเค จากนั้นก็ วาง โอเคเลื่อนเตรียมมีดที่พร้อมโอเคมันคืออะไรอะที่ตรวจเช็คเหรอ โอเคได้แล้วทีนี้ก็หั่นนะหั่นมันมีเวลาจับไหมวะ ถ้ามีเวลาจับนี่ชิบหายนะโอเคเดี๋ยวเลื่อนมันอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า โอเค เซิร์ฟ เอาไปเลยครับ ก็ดีไงโอ้นายทำพิซซ่าที่สุดยอดเจ๋งไปเลยไม่ต้องห่วงครับผมไว้วัด ชีสพิซซ่ามันเยี่ยมแต่ว่าเพื่อทำให้มันเป็นตำนานนะ นายต้องเรียนรู้ทักษะในการรักษาคุณภาพเนื้อไว้ก่อนนะ แล้วก็ราชาแห่งการรักษาคุณภาพเนื้อน่ะแน่นอนก็ต้องเป็นเพปเปอโรนีอยู่แล้วไหนมาลองดูสิ มาลองเปปเปอโรนีกันดีกว่า ใช่ ชีสกับซอสใส่ไปด้วยนะเจ้ามือใหม่ โอเค ปลดล็อกเปปเปอโรนีนะ โอเค เดี๋ยว กูจะล่าตลอดเลย ใส่ซอส ชีส แล้วก็เปปเปอโรนีนะ ใส่หน้าตาต้องการ 18 12 ข้างนอก แล้วก็ 16 ข้างใน โอ้ อ๋อ มีบอกไว้ด้วย เฮ้ย โอเค ทางนั้นก็ต้อง ใส่ตามจุด โอ้โห เหี้ย เดี๋ยว กูว่ามันเริ่มหน้าตาแปลกๆแล้ว <laughs> โอเค หน้าตาไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่า เอาเถอะ <laughs> ไป เตรียมมีดพร้อมแล้วเนี่ย เอาเสิร์ฟไปยัง ติ้ง โอเค แล้วก็หั่นนะ หั่น โอเค แล้วก็หั่น แล้วก็หั่น อึ๊บ เสิร์ฟ เอาไป โอ้โห นี่มันพิซซ่าของจริงเลย พิซซ่าจริงๆนะโดกิดู นั่นไม่มันเป็น master ได้หรอกนะ อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งพูดประโยคเดิมเลย ทุเรศที่สุด อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอเปปเปอโรนี่ได้ไหมคะ โอเค โอเค เราเหลืออีก4แป้งเนี่ย โอเค ใส่ซอส ใส่ชีส แล้วก็เปปเปอโรนี โอเค หน้าตาดีกว่าอันที่แล้วอีกนะ อ๋อ นี่ไงมีเป็นอะไรวะ ค่าระดับความพอใจของลูกค้าด้วย ไอ้เหี้ยลดเร็วมากเลยนะ เอาตรงๆ ออกมาเสิร์ฟ เสิร์ฟ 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 โอเค โห แม่ง โห ถ้าเล่นเมาส์นี่น่าจะง่ายกว่าเนี่ย โอเค แล้วก็หั่น โอเค เสิร์ฟ เอาไป ว่าแต่เงินเอามาทำอะไรเนี่ยวะ ว้าว เป็นคนที่งดงามจริงๆเลย ขอบคุณค่ะสำหรับพิซซ่าสมบูรณ์แบบ 3 ทุ่มแล้ว โอ้ ฉันประทับใจมากเลยนะ ไม่คิดเลยว่ามือใหม่อย่างแกนี่จะทำสำเร็จนะเนี่ย ไหนดูซิว่า you may report to keep the light on ฮะ โอเค ปิดร้าน วันที่1 โอ้ supply use โอ้ นี่ไง เสียไปประมาณ ได้คืนมาแค่6 ขอบคุณครับ มีอัปเกรดด้วย โอเค อะไรเนี่ย Oven Booster Increase Oven Speed เหรอ อ๋อ โอเค อันนี้ฟรีด้วยนะประเด็น โอเค วันถัดไป อ๋อ เมื่อกี้คือเตาอบเหรอ โอเค รายงานข่าวพิซซ่า New Network พิซซ่าเรียไม่ค่อยมีคำพูดสำหรับพิซซ่าเท่าไหร่ ทำไมคุณต้องแคร์ด้วยว่าใครผิด คำตอบนั่นอาจจะให้คุณเซอร์ไพรส์นะ จากพิซซ่าเป็นพิซซ่าเลียด้วยนะ ณ เทศกาล Top 5 Thing กำลังจะจัดงาน มีการ what the fuck อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นเทศกาลอะไรของพิซซ่าสักอย่าง ในที่สุดอาหารแฟนๆนั้นพิซซ่าเรียสัญญาว่าจะทำเป็นพายที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเลย มันจะเป็นร้านที่แบบว่าอยู่อันดับ top ได้หรือเปล่านะ เราต้องรอ ข่าวสำหรับวันนี้จบแค่นี้ Good Pizza Great Pizza พิซซ่าที่ดี พิซซ่าที่ยอดเยี่ยม จัดไป อ๋อฮะ What more for <laughs> เอาไว้ทีหลังแล้วกัน มันมีเล่นแบบนอกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้เป็นวันโชคดีของนายนะเพื่อนของฉัน นายถูกเลือกให้เป็น Receive one hour oven oven อ๋อ โอเค โอเค นึกว่าอะไร แต่ที่บนเป็นoven เตาอบนะ กดที่เตาอบของนาย มันจะช่วยทำให้ you put your pizza out on the door ในเมื่อเป็นครั้งแรกของนาย เราต้องฮะ โอเค
Oh, ba ba da da.
เออเป็นไงบ้างคะ ไหนดูซิขอเปปเปอโรนีพิซซ่าค่ะ หั่น4 slice โอเค เอ๊ะเขาบอกว่าสั่น โอเค ใส่ชีสแล้วก็เปปเปอโรนีเดี๋ยวนะ ครบเปล่าเนี่ย ไอชิบหายแล้ว อ๋อ นี่ไง กดอย่างนี้ อ๋อ โยโย่เวน to get a temporary speed boost เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค โอ้ชิบหายแล้ว ไม่มี เขาไม่มีสอนด้วย โอเค เขาบอกว่าหั่นแค่4หน้านั้นก็ต้องหั่นแบบนี้นะ โอเค แล้วก็ 4 สไลด์พอดี เอาไปเลยครับ
Oh, ba ba da da.
โอ้ นี่เป็นพิซซ่าที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย แหม่ ผมว่าเก่งทำพิซซ่าอยู่แล้ว ผมต้องการพิซซ่าครับ แต่ว่าอย่าใส่อะไรมากเกินไปนะ แค่ซอสกับชีสก็พอครับ โอเคครับผม เยี่ยม โอเค บอกเลยว่าโคตรง่าย มีถังขยะด้วย ใส่ซอส แล้วก็ใส่ชีสลงไป จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบแม่ง บูทอ๋อ มีไอ้นี่ด้วยเป็นหลอด โอเค อึ๊บ โอเค โอเค เฉียงนิดนึง แต่ไม่เป็นไร กินได้ เอาไปเลยครับ โอ้ ผมต้องแต่ง <laughs> เดี๋ยวแต่งงานกับพิซซ่าเลย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆนะ อ๋อ หนูต้องการหนึ่งพิซซ่าค่ะได้โปรด อ๋อ ไม่ต้องการหรอกเหรอครับ พิซซ่าที่ฉันต้องการคืออะไรเหรอ อ๋อ ถ้าเกิดลืมน่ะ เอาเปปเปอโรนีพิซซ่าค่ะ ซอสแล้วก็ชีส โอเค อ๋อ มีให้เลือกแต่คำถามด้วยเว้ย โอเค มาแปะเลย ใส่ซอสอ๋อใส่ชีสอ๋อเปปเปอโรนี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอเคครบหน้าตาโคตรแปลกประหลาดมาก เร็ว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  กูคงไม่แต่งเรื่องการแต่งหน้านะไอ้ชิบหาย โอเค ซึบ ปึ๊บ แล้วก็ เฮ้ยตรงนิดนึงโอเค บอกเลยเรื่องหั่นมีดเนี่ยเราถนัด อร่อยมากค่ะขอบคุณค่ะที่ เสียเวลาถามแล้วก็ ทำตามออเดอร์ที่ถูกนะ มีอย่างนี้ด้วย มักกะโรนีพิซอาจจะเอา โหเสิร์ฟแค่3คนเอง โอ้เรามีเป็นหน้านะ เรามีเป็นโต๊ะ repair แล้วก็อะไรวะเนี่ย item ตกแต่งเหรอ อ๋อโอเคตอนนี้เรามีเงินประมาณแค่นี้เราซื้อได้แค่ซอสเศษแล้วก็ซ่อมแซมไม่มีนะ งั้นเราซื้อหน้าไส้กรอกหน่อยแล้วกันโอเค ไปวันถัดไป พิซซ่า New Network สำหรับข่าววันนี้ เราเสียใจที่ต้องรายงานว่าไม่มีข่าวใหม่เลยสำหรับพิซซ่าในวันนี้แต่ว่าได้โปรดเถอะ ใช้เวลาที่จะได้ยินเรื่องการสนับสนุนของพวกเรานะคะ สวัสดีครับผมมีของมาให้คุณครับผมอะไรเหรอ เขาเป็นคนส่งให้คุณมาแล้วผมก็ส่งมาให้คุณครับโอเค เป็นไอ้นี่นะไส้กรอก อะไร Day Overland Great for No Pizza We want to welcome you into the wonderful world of pizza เรายินดีที่จะต้อนรับคุณเข้ามาในโลกแห่งพิซซ่านะนี่คือ My Pad ของฉันที่คุณสามารถ complete International Pizza Challenge to win reward to grow your business นะนี่คือ My Pad ของฉันที่นายสามารถ เอา ทำเขาเรียกไงเป็นภารกิจท้าทายระดับโลก ที่จะได้รับรางวัลนะที่ได้เติบโตธุรกิจของนายนะ Enjoy จาก WPA โอ้ ผมมีความสุขครับบางทีผมอาจจะมากินด้วยแล้วกันโอเคเราแตะได้นะ มี achievement ด้วยอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้รับเป็นเงินนี่เลยเว้ยโอ้ร่ำรวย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  โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเคปิดแป๊บ ผมเปปเปอโรนีครับ Dairy Free Put in the oven ทไว้เหรอฮะ อย่าใส่ชีสในเปปเปอโรนีของผมนะครับผม Put oven ทไว้โอเคผมต้องการซอสแล้วก็เปปเปอโรนีนะ อ๋ออย่างนี้แหละเราต้องถามด้วย โอเค ใส่ซอส ใส่เปปเปอโรนี แล้วก็มีอันหนึ่งนะ โอเค ใส่ซอส แล้วก็ที่จริงเอากูตั้งอย่างนี้ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ทำง่ายๆกว่าเว้ย แล้วก็เอาใส่ เดี๋ยวลูกค้ามึงใจเย็นดิ เร็ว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  speed speed สไลด์ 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 เดี๋ยวใจเย็น <laughs> ไอ้ลูกค้ามึงใจเย็นก่อน โอ้เยี่ยมยอดไปเลยครับผม เอาต้องการแค่นี้เหรอ เอาแล้วกูทำอีกอันนึงเพื่ออะไรวะเนี่ย Wait what? หนูขอเปปเปอโรนีพิซซ่าไม่มีชีสแล้วก็ ซอสได้ไหมคะ อย่าตัดพิซซ่าด้วยโอเค โอเคนะ เอาพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนีเปล่านะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18หน้าพิซซ่าโคตรเหี้ยเลย แล้วทำไมเรามี2อันวะ อันนี้งงนิดนึง เดี๋ยวอันนี้ ทิ้งไปได้ไหมเนี่ย โอเค
It was at this moment he knew. He fucked up.
อาเจ้า ชิบหายแล้ว ถังขยะอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกอ้ายกูทิ้งไป ของคุณภาพห้ามทิ้งที่กว้างนะผม อันนี้เป็นบทเรียนนะผม ไอ้เหี้ยกูต้องทำใหม่เลยเนี่ย 11 12 โอ้โห โอเค แต่รอบนี้น่าดีกว่าเดิมนะ ดีขึ้นเปล่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งทิ้งลงถัง แล้วถังขยะมึงมันอยู่อะไรใกล้ๆเนี่ย โอเค รอบนี้จังหวะที่ดีนะ โอเค ตรง โอ้ยเหี้ย พิซซ่า หนูเป็นคนสมบูรณ์แบบเลยค่ะ เยี่ยม โอ้โห ซอสเซจครับ ฮะ ซอสเซจพิซซ่าครับผม โอเค ผมต้องการซอสชีสแล้วก็ซอสเซจครับ โอเค ซอส ชีส ซอสเศษนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 โอ้เอาหน้าเหี้ยๆไปก่อนแล้ว <laughs> ลง กินได้นะลุง ไม่มีปัญหาหรอกนะ มาเร็วๆ ไอ้เตาอบมึงอยู่ไหน มึงช้าจังวะ เร็วๆ ลูกค้ามึงรอลูกค้ามึงหิวบ้านแล้วเนี่ย หั่น หั่น แล้วก็หั่น โอเค ลุง เอาไป สับ คือตอนนี้เรายังไม่พอที่จะรับลูกค้าเพิ่มนะ เพราะงั้นนี่คือ ต้องเก็บเงินซื้ออัปเกรดพวกเนี้ยอะไรวะ slow happy แล้วก็ longer day นะ รู้สึกว่ามันหมดเร็วเกินไปนะ อะไรอะ always show the top of the เฮ้ย ต้องซื้ออันนี้ก่อน เดี๋ยวต้องเก็บเงินซื้ออันนี้ก่อน อันเนี้ยตัวช่วยดีเลย อันนี้อะไร โอ้โห มีเติมให้ด้วย ทุเรศมาก อะไร I forget this little of horror you have been closed you don't know other half and pizza and half pizza here ไม่ว่ะ People are little lucky you gonna them mix and match let's see how speed toast pizza made them half cheese and half pepperoni แล้วโอเค อันนี้มันสอนเรานะ ไหนทำยังไง วางพิซซ่าใช่ไหม half cheese and half pepperoni mean half cheese and อ๋อ half cheese half pepperoni หมายถึงว่า ครึ่งหนึ่งเป็นชีสแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นหน้าของเปปเปอโรนีอย่าลืมใส่ซอสแล้วก็ชีสบนทั้งสองด้านด้วยแหละ อ๋อ มึงเล่น โอ้โห มึงแอควาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ใส่ซอสก่อนนะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ ใส่ชีส แล้วก็ใส่เปปเปอโรนีตรง1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อ ใส่แค่นี้ใช่ไหมโอเค แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ แล้วอันนี้มันขึ้นว่าอะไรวะเนี่ย ฮะ อ๋อ พิซซ่าหน้าใช่ไหมโอเค สูตร ว่าแต่ใบนี้มันคืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นใบคำตอบเรา โอเค อ๋อ ทีนี้เราก็หั่นนะ หั่น หั่น แล้วก็หั่น แต่งหน้าเชี่ยหน่อยนึง <laughs> ผมเป็นนักพิซซ่าที่แต่งหน้าเชี่ยมากครับผม <laughs> บอกเลยว่าใครมาบริการให้ผมนี่บอกเลยว่าห้ามแต่งหน้าเด็ดขาด โอ้ ดูดีแล้วเนี่ยจะหมายถึงว่า โอ้ โคตรทุเรศเลย ดูมันพูด Half pea half cheese ค่ะ Put in the oven ทำไว้ โอเคนะ half pea and half cheese นะ โอเค ใส่ซอส ใส่ชีส แล้วก็หน้าเปปเปอโรนีครึ่งหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มันบอกว่าให้ใส่2อันนี่ใช่ไหม เดี๋ยวอันนึงเตรียมหน้ารอไปเลย โอเค เขาบอกให้ใส่2ครั้งนะ โอเค แล้วก็ใส่อีกใช่ไหม นี่ไง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อ อ๋อ ใส่อีกได้เว้ย โอเค เฮ้ย แต่ว่า โอ้โห เตามึงช้ามากเลยเอาตรง โอเค เฮ้ย อ๋อ สี อ๋อ นี่ไง สี ไอ้อะไรอะ ไอ้ตรงขอบแป้งพิซซ่ามัน ไอ้นี่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค เอาไปเลย ว้าว เล่นเพื่อชัยชนะค่ะ ผมต้องการ half cheese แล้วก็ half ซาชิมิ ฮะ โอ้ หมายถึงเปปเปอโรนี half cheese แล้วก็ half เปปเปอโรนีนะ อ๋อ โอเค ไม่เหี้ย กูตกใจซาชิมิ <laughs> กูไม่มีหน้าซาชิมิอยู่ โอเค เตรียม2อันเลย ใส่ซอส โอเค แล้วก็ใส่ชีส เอาเหี้ย ชีส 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 แล้วก็เปปเปอโรนีนะหน้าครึ่งหนึ่งโอเคจัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9ผมบอกเลยว่าผมหน้าพิซซ่านี่กูจะไปแต่งอะ <laughs> กูจะไปอะไรให้ใครได้ปะเนี่ย คือเวลามันไปเร็วมากเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยผมต้องเก็บเงินเพื่อซื้อไอ้เพื่อให้มันอยู่นานขึ้นน่ะ อยู่เปิดแป๊บเดียวแบบนี้มันขาดทุน ช่างเถอะค่อยๆไปแล้วกันร้านเราเติบโตทีละเล็กทีละน้อยอย่าใส่ถังขยะ <coughs> ว้าวจะมาถึงว้าว โอ้โหพูดรัวจนแม่งแหนบไอเลยเว้ย โอเคเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาต่อกันกับร้านพิซซ่านะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย <coughs>